สวัสดีค่ะ สจเอง สวัสดีตอนเช้าๆของวันศุกร์นะคะ วันนี้ สจจะมาโชว์สวนผักน้อยๆหลังบ้านของสจ มามาดูกัน พริกค่ะ วันนี้สจว่าสจจะพูดไม่ผิดนะ ว่าต้นไอเนี้ย ต้นกุ้ยช่าย สจจะพยายามพูดให้ถูก <laughs> ต้นกุ้ยช่าย ไม่ใช่ชับฉ่าย มา มาดูกัน พริกค่ะ สจปลูกเยอะ อันนี้ radish หัวผักกาดค่ะ เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ สจชอบกิน สจก็ต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ไม่ปลูก พริกตรงนี้ไม่ค่อยงาม เพราะว่ามันมีต้นพริกอยู่ ต้นไม้ใหญ่ มันก็เลยไม่งาม <coughs> พริกค่ะ สจปลูกเยอะ <laughs> ชอบกินพริก มะเขือเทศ ใบไหม้ช่วง สี่สิบสอง สี่สิบสาม องศา เมื่อคืนฝนตก มันก็เลยสดชื่นขึ้นมา นี่ฟักทองค่ะ เห็นไหมฟักทอง เพื่อนสาวเอามาให้ ก็เลยได้ปลูก อันนี้ซูกินี่ น่าจะหมดแล้วล่ะ ซูกินี่ เห็นไหม น่าจะหมดแล้วล่ะ จะได้ตัดทิ้ง อันนี้ ใบแมงลักค่ะ ผักอีตู สจเพิ่งปลูกเป็นปีแรกค่ะ อันนี้ก็ผักชีลาว อันนี้รวมฮิตค่ะ <laughs> ฟักทอง มะเขือเทศ สารพัดอยู่ข้างในที่เดียวกันหมด พริกสองต้น อันนี้กะเพราค่ะ อันนั้นพริก เอ่อ เขาเรียก banana chilies ลูกยาวๆ ใหญ่ๆ อันนี้กะเพราค่ะ กะเพรา เห็นไหมสจมีที่ว่างตรงไหนสจก็ปลูกลงไปเลยค่ะ กระเทียม <laughs> ปลูกลงไป อย่าให้มันมีพื้นที่ว่าง กะเพราค่ะ อันนี้สะระแหน่ สจตัดออก เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ บาซู ฝรั่ง <laughs> สวีทบาซู อันนี้ก็สวีทบาซูเหมือนกัน งามมากค่ะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย มีมะม่วงด้วยนะ มะม่วง กระเจี๊ยบ เห็นไหมกระเจี๊ยบ พี่เขาเอามาให้น่าจะ สิบยี่สิบต้น รอดต้นเดียว อันนี้สจปลูกเอง ปลูกด้วยเมล็ด อันนี้กระเจี๊ยบเขียว อันนี้กระเจี๊ยบแดง ก็ไม่เคยปลูกสักที ปีนี้แหละเพิ่งได้ปลูก โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ